คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำทีมปราบ world boss นะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่า world boss ที่เข้ามารอบนี้ ก็ตัวเก่าๆแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับนะพอเปลี่ยนสีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวละครที่ใช้ในการลงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับนะดังนั้นเราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของทีมลง แต่ก่อนจะไปแนะนำนะผมจะขออธิบายในส่วนของของรางวัลกันก่อนดีกว่า โดยอย่างแรกครับผมช่วงแรกเนี่ยเราจะเจอบอสตัวแรกจะเป็นความยากระดับ EX นะครับนะซึ่งจะใช้ 10 ตัวนะครับผมในการลงแต่ละรอบของรางวัลก็จะประมาณนี้นะ และเสร็จแล้วครับผมนะเราก็จะเข้าช่วงเฟส2เฟส2เนี่ยเราจะใช้ 20 ตัวนะครับผมในการลงซึ่งก็มีความยากประมาณ Insane นะครับนะแน่นอนว่าถ้าเกิดเข้าเฟส2เนี่ยเราไม่อยากตี Insane เนี่ยเราจะไปตี EX เหมือนเดิมก็ยังทำได้อยู่ ดังนั้นใครที่ตี Insane เฟส2ไม่ไหวก็สามารถไปตี EX ได้เหมือนเดิมนะครับของรางวัลก็แน่นอนครับผมได้เยอะกว่า EX อีกนะ เพียงแต่ว่าแน่นอนครับความยากก็ยากตามไปด้วย และอย่างที่ทราบกันดีครับผมการลงทีละรอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้ม ถ้า Insane เนี่ยลง 2 ทีมอ่ะนี่ยังถือว่าขั้นพอคุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิดลง 3 ทีมนี่เรียกว่าขาดทุนเลยนะครับนะ ย้ำนะครับผม Insane เนี่ยลงครั้งละ 20 นะ แต่ถ้าเกิดลงซ้ำจะจ่ายเพิ่มแค่ 1 ตัวต่อรอบนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือในส่วนของของรางวัลต่างๆ โดยเราจะมาแนะนำครับผมในส่วนของทีมปราบบอสแต่ละตัว แต่อย่างที่บอกไปนะ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำส่วนหนึ่ง ท่านก็สามารถจะเอาไปประยุกต์หรือจะไม่ใช้ก็ได้ครับผมนะ ถือว่าเป็นแนวทางในการแนะนำทีมปราบ world boss กันแล้วกันนะครับ อ่ะว่าแล้วนะครับผมนะ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขอเริ่มจากบอสตัวแรกของเราที่น่าจะโดนเป็นตัวเก็บง่ายสุดของเรารอบนี้ก็คือบีน่านะครับนะ โดยบีน่าเนี่ยเราจะเจอในสถานะเกาะเหลืองขออภัยครับผมโจมตีเหลืองเกาะแดงนะครับนะโจมตีเหลืองเกาะแดง โดยทีมที่ใช้ปราบบีน่าครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ ก็มีตัวของโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะฮารุนะปีใหม่ อาซุสะครับ และก็อากาเดะนะ special เป็นตัวของอาโกะกับฮิบารินะครับบีน่าเนี่ยเป็นหนึ่งในบอสที่ถือว่าเกราะหนามากดังนั้นเนี่ยการเอาตัวละครไปลดเกราะเยอะๆนะ อย่างเช่นตัวของฮารุนะอาซุสะนะครับผมและอากาเดะด้วยก็สามารถทำให้ damage ของเราได้ดีมาก ใครขาดตัวละครตัวไหนนะครับผมเราก็มีตัวละครแนะนำเพิ่มเติมครับ ก็คือตัวของอารุกับมูสกินะครับนะหรือถ้าเกิดใครยังขาดตัวละครลดเกราะอีกทีหนึ่งเราก็มีตัวของอาซุสะซัมเมอร์กับมากินะครับผมไปใช้ในการทำ damage ได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวละครสนับสนุนนะครับผมก็จะมีตัวของฟูกะนะครับนะ เชโน่ครับผมและก็ตัวของอุยนะครับ อ่ะนี่ก็คือในส่วนของตัวละครนะครับผมนะของฝั่งปราบบีน่านะครับอ่ะว่าแล้วก็ไปดูในส่วนของบอสตัวถัดไปกันเลยนะครับบอสตัวถัดไปครับก็คือหนึ่งในบอสที่หลายๆคนน่าจะโดนตืบง่ายสุดครับก็คือตัวของฮิโรนิมัสครับนะ แม่ต้องบอกเลยว่าฮิโรนิมัสเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะโดนนวดบ่อยสุดแล้วเพราะว่ารอบนี้เนี่ยตัวมิกะนะครับผมเข้ามาแล้วนะ เรามาดูในส่วนของตัวฮิโรนิมัสกันเลยครับฮิโรนิมัสนะครับผมนะเราจะเจอในสถานะ ในอาคารนะครับผมนะโจมตีแดงเกาะเหลืองทีมที่ใช้ปาดนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าคุ้นเคยกันมากนะเพราะมันก็คือทีมของมิกะนั่นเองนะครับนะทีมมิกะครับผมนะเอาง่ายก็คือเหมือนเดิมเลยนะแค่เปลี่ยน damage ครับผมจากอาซุสะเป็นมิกะแทนเหมือนเดิมเลยครับนะและพอใช้ตัวมิกะก็แนะนำในส่วนของตัวฟูกะนะครับผมติดมาด้วย แน่นอนนะครับผมฮิวหลักนะครับผมก็มี2ตัวนะก็คือตัวของมารีกีฬาสีหรือไม่ก็น้องโคโคนะนะครับฮิวรองที่สามารถเอามาใช้งานได้ก็อย่างเช่นตัวของโคฮารุนะครับผมนะโรโดกะหรือจะเป็นตัวของ ฮานาเอะนะครับผมนะพวกนี้ก็หรือชินัสึนะครับผมหรือเซเรนาก็ได้ damage รองครับผมเนื่องจากเจอในอาคารดังนั้นเราจึงสามารถใช้ยูริครับเป็น damage เหลืองได้นะ ส่วนถ้าเกิดใครขาดตัวละครตัวไหนนะครับผมนะก็ไปยืมเพื่อนเอาก็ได้นะน่าจะมีคนตั้งอยู่พอสมควรเลยครับ นี่คือในส่วนของทีมปราบฮิโรนิมัสนะครับ ปะตัวละครถัดไปครับผมนะก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจะโดนกินง่ายที่สุดครับนั่นก็คือตัวของชิโร่คุโระนะครับนะ <laughs> ชิโร่คุโระเนี่ยเราจะเจอครับผมในสถานะ เกาะเหลืองนะครับผมนะโจมตีเหลืองเกาะเหลืองด้วยกันทั้งคู่ ทีมที่ใช้ปราบชิโร่คุโระครับก็จะเป็น ทีมนี้ครับ นะครับผมนะก็มีมิกะมากิเชรุโน่นะครับผมและก็ยูกะกีฬาสี ส่วน special ครับก็จะเป็น ฮิบาริครับผมกับตัวของฟูกะปีใหม่ ขาดใครนะครับผมนะก็สามารถใส่ตัวของยุสึนะครับนะแล้วก็ตัวของฟีน่านะครับผมหรือตัวของอายาเนะซัมเมอร์อันนี้ก็ได้เหมือนกันตัวละครสนับสนุนครับผมค่อนข้างจะมีให้เลือกใช้เยอะนะก็อย่างเช่นตัวของโฮชิโนะซัมเมอร์เอยนะครับผมนะเซเรนะนะครับผมคริสต์มาสนะแล้วก็ชิซุโกะนะครับผมร่างธรรมดาแล้วก็ร่างซัมเมอร์นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว บิโดรินะครับผมแล้วก็ อายาเนะไออากาเนะนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะจัดทีมมาฮาครับผมเราก็ขอแนะนำหนูมิยูนะครับผมรอบนี้เอาน้องแกไปใช้ลองเล่นได้นะถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นทีมขำๆสนุกๆครับ นะเพราะว่าการตี world boss เนี่ยรอบนี้เนี่ยเราแค่ตีจบให้ผ่านภายในทีมเดียวก็ได้เราไม่ได้ไปแข่งคะแนนกับใครนะเราแค่ตีให้ผ่านดังนั้นเนี่ยเราอาจจะถือโอกาสจังหวะนี้เอาตัวละครขำๆมาเล่นได้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของตัวชิโร่คุโระครับ อ่ะบอสตัวถัดไปนะครับผมนะ3ตัวบอสง่ายจบแล้วนะครับผมนะต่อไปก็คือบอสที่หลายๆคนมีปัญหากันนะก็คือเอาเริ่มจากตัวแรกครับก็คือตัวของฮอนก่อนเลยนะครับผมนะ HOD ของเราได้เองครับโดยตัวของบอสฮอนนะครับนะจะโผล่มาในสถานะนะครับผมนะโจมตีฟ้าเกาะฟ้านะครับผมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสู้ลำบากนะครับผมนะ ตัวละครนะครับผมนะที่สามารถเอาไปลุยกับฮอนได้นะครับผมนะก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ นะครับนะเดี๋ยวขอปรับไปนิดนึงนะครับ ดีครับนะในส่วนของตัวทำ damage ฮอนนะครับก็มีหลักๆ damage หลักก็คงหนีไม่พ้นตัวของวากาโมนะครับนะฮารุนะ นะพอรอบนี้เราเจอในอาคารนะครับผมนะก็เลยทำให้ตัวของฮารุนะเนี่ยเอามาใช้งานได้ดีมากตัวสถาซีซีครับผมที่คนจะนิยมใช้รอบนี้ก็จะเป็นตัวของโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับผมฟูบุกินะครับนะซากินะครับนะและก็ special ตัวนี้ก็คืออาโกะครับซีซีที่เหลือครับผมก็จะมีในส่วนของตัว ซึบากิครับกับตัวของคายาโกะได้สนับสนุนครับก็จะมีตัวให้เลือกนะในส่วนของตัวอุยนะครับนะชินัตสึฮิมาริฟูกะนะครับผมรวมถึงอายาเนะบันนี่ครับและถ้าเกิดใครไม่มี damage ตัวไหนนะก็สามารถใช้ตัวของอิซึนะนะครับผมอาซึนะนะครับผมและก็จุนโกะปีใหม่ได้ครับ ส่วน damage ที่เหลือลองมานะครับผมนะก็อาจจะมีตัวของอิโรฮะเอามาใช้งานในรอบนี้ได้ครับ ประมาณนี้นะในส่วนนี้ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของทีมตีฮอนนะ ต่อไปครับผมก็คือบอสตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดแล้ววงเล็บไม่รวมกับเป็ดเวนบางตัวนะครับนะนั่นคือเชเซตนั่นเองครับโดยเชเซตรอบนี้นะครับผมนะเราเจอกันในฐานะ เกราะฟ้านะครับผมนะแต่โจมตีเป็นกระสุนแดงนะครับนะก็ทำให้ตัวฟ้าบางตัวเนี่ยใช้งานลำบากนะ อ่ะทีมที่สามารถใช้ปราบนะครับผมเชเซตได้ครับผมก็แนะนำทีมนี้เลยแล้วกันนะครับ ทีมนี้เลยครับนะก็ค่อนข้างจะมีตัวเลือกใช้เยอะเหมือนกันนะ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับผมเชเซตเนี่ยเราเนี่ยถ้าเกิดต้องการตีให้คุ้มเนี่ยเราต้องจบภายในทีมเดียวนะดังนั้นเนี่ยการจะตีเชเซตเนี่ยจึงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการจบภายใน2ทีมแต่นี่ก็คือทีมที่ผมอยากแนะนำให้จบภายในทีมเดียวก็จะมีฮินาตะกับตัวของมุสกิปีใหม่ครับผมคือ key หลักของรอบนี้เลยก็ว่าได้และก็ถัดมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวของ โฮชิโนะนะครับผมซัมเมอร์นะครับผมนะเอามาเล่นค่า cost และ buff พลังโจมตีให้ด้วย และก็ damage ครับผมหลักของเราตัวหนึ่งก็คือตัวของอิซึนะเพราะว่าอิซึนะซัมเมอร์เนี่ยค่า cost ถูกมาก จึงสามารถเอามาใช้งานได้ดี แต่ต้องบอกเลยครับว่านางเอกของ map นี้นะครับผมก็คือตัวของฮินาตะนะครับนะใครที่มีฮินาตะ 5 ดาวปืน3เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเหมาะมากครับผมกับการใช้ลง map นี้นะ และก็ถัดมาครับผม special ครับผมก็จะเป็นตัวของฮิมาริกับตัวของฟูกะปีใหม่นะครับนะเอาฟูกะปีใหม่เนี่ยมาลดค่า cost ให้กับตัวของฮินาตะ และก็ใช้ฮิมาริในการเล่นค่า cost นะครับ damage นะครับผมนะวากาโบนะครับผมนะอันนี้วากาโบเนี่ยต้องใช้และต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าวากาโบเกาะแดง ถ้าเกิดลง EX เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดลง Insane เนี่ยน่าจะต้องจัดทีมให้มันดีๆนิดนึงนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน key หลักในเรื่องของการทำ damage นะครับนะฮาซึมิกีฬาสีและก็ตัวของอาริสต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวแต่ตัวค่า cost ค่อนข้างจะแพงก็เลยอาจจะใช้งานลำบาก ดังนั้นเรามาแนะนำในส่วนของทีมที่2นะครับผมนะค่า cost ถูกครับ อย่างเช่นตัวของฮารุนะ ยูรินะครับผมและก็จุนโกะนะครับนะอันนี้คือ damage target เดียว และ damage AOE ครับผมที่อยากจะแนะนำนะก็มีตัวของ จีเซนะครับนะอิโรฮะ คารินนะครับนะและก็ตัวของโมเอะนะครับผมและก็เซริก้าปีใหม่นะพอรอบนี้เราเจอในอาคารครับโมเอะกับเซริก้าปีใหม่ก็เลยใช้ได้ แต่ถ้าเกิดให้เลือกได้นะครับผมนะคงเลือกโมเอะมากกว่าเซริก้าปีใหม่แน่นอนสนับสนุนครับผมอักโกะนะครับผมและก็เซริก้า เซนนาคิดมัดนะครับแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราอยากใช้แท้งนะครับผมนะก็มีแท้งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวของฮัสโกะ ยูกะนะครับผมกีฬาสีและก็ตัวของซือบากินะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของทีมนะครับผมที่จะใช้ในการลุย world boss 5 ตัวแรกนะครับ เอาละครับผมนะก็จบเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ